สวัสดีครับ
วันนี้จะร้องเพลงอะไรคะ
เพื่อเดียวครับ แต่แรงใจ ที่ผ่านมานานเท่าไร การเวลา ไม่อาจหัวใจ เปลี่ยนไปจากเธอ คงเป็นไปไม่ได้ เมื่อใจ ถูกทำให้แค่เธอนั้น แม้ตลอดวันวานฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันส่วนให้ใคร ไกล ใจให้เธอหมดแล้วเหมือนคน ไม้ เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ ขอแค่ที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครที่มาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว
ที่นี่ผู้ปกครองมาส่งนะคะแล้วก็เดือนหนึ่งต้องมารับกลับไปบ้าน นะคะแล้วก็มาส่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเปิดเรียนเหมือนกับนักเรียนโดยปกติทั่วไป หลักสูตรก็ใช้หลักสูตรแต่กลุ่มสาระ หนึ่งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเหมือนกันนะคะเพียงแต่เราปรับหลักสูตรให้ให้ให้เป็นเฉพาะสำหรับ สำหรับเด็กๆที่นี่นะคะ เอ่อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะปัจจัยพื้นฐาน อาหารเสริมนะคะเป็นนมเนี่ยทุกอย่างฟรีหมดเพราะฉะนั้นเด็กเด็กที่มาเรียนที่เนี่ยจะไม่จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็นับว่าวันนี้เป็นโอกาสอันดีนะคะที่คณะคณะอาจารย์นะคะแล้วก็นักเรียนนะคะของโรงเรียนหาดใหญ่เจริญราษฎร์พิทยาเนี่ย ได้มา จัดกิจกรรมแจก ของให้นักเรียนนะคะโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญาก็ในนามของโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญานะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคณะอาจารย์นะคะตลอดจนผู้อำนวยการนะคะโรงเรียนที่ได้คิดถึงนะคะคิดถึงเด็กๆที่ด้อยโอกาสนะคะของ โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญาเพราะว่าในในจังหวัดสงขลาเนี่ยจะมีอยู่สามโรงเรียนเท่านั้นนะคะสามสถานศึกษาที่เป็นเด็กที่มีความบกพร่องนะคะก็จะมีที่นี่นะคะโรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญา แล้วก็ที่หาดใหญ่นะคะโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นโรงเรียนที่สำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะและอีกที่หนึ่งก็คือที่อำเภอจะนะนะคะอยู่ที่ตำบลจะโหน อันนั้นจะเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะก็จะเป็นเด็กที่ช่วยเหลือระยะแรกเริ่มอย่างเดียวนะคะก็ ขอขอบคุณอีกครั้ง